สองคลิป ก่อนจะไปเริ่มก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะครับเคลียร์อะไรก่อน เออ กดไลค์ กดติดตาม ก็พอแล้ว ก็ไปกัน ปกติทุกคลิปก็จะไม่มีอะไรเนาะ ปกติทุกคลิปอะ คือ อะไรของก่อนไอ้ยังค่อยไปคุยตอนเล่นเกมมาแล้วกันนะ ไปกันเจอ ลุยกันต่อ ก็นะ อันนี้ก็เฉยๆอาจจะไม่ได้ลงคลิปนานก็จะมาลงชดเชย สองคลิปเลย วันเดียวสองคลิป ตอนนี้ไปวันตาหนึ่งอะ โทรศัพท์โทรศัพท์จะระเบิดแล้ว โอ้ โอ้พระเจ้ารับไม่ได้โทรศัพท์จะระเบิดเครื่องจะพังเครื่องจะแตกเครื่องจะระเบิด ตูมแกมันกูก็คันกูก็คันชื่อเอ้ยอะไรก่อน อะไรก่อน อะไรล่ะโอ้ โอ้ย ใช่ไม่เอา ไม่เอา ไม่เลยตอบแทนกันละกัน โอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ใจเย็นนะ โทรศัพท์ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวจะระเบิดนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นโทรระเบิดแทนอะ เอาดิ อุ้ย ไม่เป็นไร ฉันก็ตึงเกินไม่มีไอวอล มันหลบไม่ได้ตรงเนี้ย ไม่ใช่ได้หรือเปล่า โอ้สองควงไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยนะครับผม ไม่ไหวเลย ไม่ไหว เลย ฮะ ขึ้นกับข้าวอ่ะ กับข้าวมาตัว พันหนึ่ง หนึ่งทุกคน
อันนี้มันใช้ได้ปะเนี่ย เนี่ย ซื้อมาเพื่อ ฉันหาแท่นชาร์จให้
โอเค โอเค มาละ โอ้ พอมาปกติอ๋อ
First blood.
กับข้าวตกอ่ะ ตายเหอะขนาดนี้แล้ว ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ หลายตายเดียวพอแล้วเราไม่ไหวแล้วเราขี้เกียจ ใช่เราขี้เกียจมากเลย ผมโคบผมโคบ สถานการณ์ประมาณนี้โคบได้อยู่ ถ้าเรามีฝีมือมากพอเราก็จะโคบแล้วก็ยิงรัวๆไป แต่ละสถานการณ์ด้วย ใจเย็นดิ
First blood.
เอาเลยเลย โอ้ย
Double kill.
อืม อืม อืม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  อืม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  โดนสไนขั้นเทพ ผมนักแสดงผมเป็นนักแสดง นักแสดง อืม ไม่มีอะไร คลิปหนึ่งก็ไม่มีสาระอีกนะ แต่มานั่งเล่นเกมโง่แล้วแบบไม่มีอะไรทำอ่ะ ว่า แชร์ไปเลยผมโคบอยู่ ไปดิ
First
โคบอยู่เนี่ย ไปเลยโคบอยู่พี่ชาย มันไม่ทันอ่ะ
Double kill.
มันคนดีเกินไปอ่ะเออ ขี้เกียจแล้วนะ คลิปนี้จบเร็วไปปะ จบเร็วไปหน่อยแต่ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดไลค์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 ด้วยครับ ก็บ๊ายบายลาก่อนทุกทีครับไม่มีอะไรแล้วขี้เกียจขี้เกียจกูขี้เกียจ อ่ะ จบแค่นั้นแหละ จู้